ขอสวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานพาน้องเบ้นค่ะ มาซื้อพันธุ์ปลา ผู้ใดบ่ปิดประตูนะมาเงือแท้
น้องลงสุดท้าย
เงือดหลาย เออพวกน้อยแยงๆเพิ่นนะ ปาด อันของอันใดบุน่ะเราซื้อหยังบุน่ะพันธุ์ปลา แล้วเฮ็ดหยังย้อนเบิ่งหยัง
เนี่ยพ่อมันจะเอาลง YouTube
บ้านกุดจอกฟาร์มปลา
ปลา เอาเนี่ยลงเนี่ยไว้
ปลามีฮอดอันนั้นพร้อมพุ่นน่ะ เฮ็ดหยังเบ้น
ให้ปลากินนะ
ที่ว่าเพิ่นเอายอดมีหยังนะ
โอ้ที่ว่าวางลงน่ะให้ปลากินเหยื่อติไม่แม่นอ๋อค่ะ นี่สาวอีสานพาน้องเบนมาซื้อพันธุ์ปลาไปปล่อยในกระชังค่ะ เบนจะไปอย่างแน่
เอาปลานิลจ้ะ
วิธีเอาเหยื่อให้ปลากินแม่นบ่
โอ้เงี้ยมันเป็นก้อน
โอ้เหยื่อเป็นก้อนค่ะ
ตาฮักดี
นี่เหยื่อเป็นก้อนเบนเห็นสิบ่ โอ้ที่เพิ่นวางหั่นคือเพิ่นเอาเหยื่อให้ปลาเจ้าสนะเบนที่เราเห็นผ่านมาน่ะ เอาอาหารให้ปลา อันนี้พันธุ์ปลาอย่างแน่ปุ๊เนี่ย
อันนี้ปลานิล
ปนินตอนแล้ว
โอ้ปลานิล ปลานิลตอนแล้ว เป็นฟาร์มปลาบ้านกุดจอกค่ะ ฟาร์มปลาบ้านกุดจอก บ่ออันนี้บ่อเลี้ยง โอ้หลายสระค่ะ เป็น20สระเพิ่นเลี้ยงเพาะไว้ นี่ค่ะไม้ เป็นหัวอาหารเป็นก้อนค่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นก้อน นี่ปลาโอ้ปลากระแตกออก จ้ะเดี๋ยวให้ย้อนลงไป โอ้ปลากินแล้ว <laughs> เออยกขึ้นปลาออกไม่พี่อ้อนแล้วกันเวลาเขาวางลง
อันนี้ปลาอย่างนะปลานิลเจ้
ปลานิลตอนแล้ว
เออ
เออนี่วิธีให้อาหารของเพิ่นน่ะ
ดาวอินคา
เตี้ย
ตัวนี้ดาวอินคาเพิ่น
อ๋อ
เอาหัวอาหารปั้นปั้นนั่นน่ะ
แมนเอาหัวอาหารปั้น ยกขึ้น ยกขึ้นปลาออก นะ
อืม
นี่เป็นวิธีภูมิปัญญาเฮ็ด เออนะ เอา มันกำลังสิแล่นมาจ้ะ
กำลังมือละ60ตัว
มาหลาย
เป็นบ่อเลี้ยงปลานิลเพิ่นเนาะปลาแม่หัวอู้มันแล่นน่ะ
โอ้โห โอ้
โอ้โห
โหพวกตามกันตายเนี่ยพวกโจ
เป็นตาเบิ่งเนาะ โอ้โหอันนี้หม้องนี้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะโอ้เป็นแบบ
เห็นนะ นี่มันรอดออกมา
เกษตรทฤษฎีใหม่เลยฮะ
พวกเห็นแต่แผงพว เห็นแต่แผงมันพวเนาะแล่นไปมันจะสะออนเนาะ
มันออกไปดอกพอมันออกไม่ได้เพราะลงจับเอา
เพิ่นกั้นด่างไว้นะเพิ่นกั้นบ่ให้เข้ามาเข้าในนาข้าวเพิ่น
เขาไปจับเอาเอาวิ่งมาไปห้อง
โน้เจ้าก็ได้ เดี๋ยวพวกนี้ด้วยเห็นแต่แผง
เอา
ใช่ว่า
นางมันพว พอลอยลวงๆอยู่พว
ตัวใหญ่แท้เนาะ
เออพอเนาะ
นี่เป็นบ่อเลี้ยงปลานิลเพิ่น บ่อเลี้ยงปลานิล ของฟาร์มปลาบ้านกุดจอก
ผมคืออะไร
ผัวอู้เรียนดูเขินๆมองพ่อ
เด็กดัง ติดเช็คมาใส่
ท่านนั่นผัวหู
มันหลายมั้ง
ปลาละ
ทุกบ่
โอ้ยนี่ค่ะโอ้โห โอ้ยสุกเยอะแยะ
อยู่ด้วย
ว่ะ หมักฝรั่งหมักสีดาด้วยค่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ว้าสีดาพันธุ์ใหญ่เลย พันธุ์ เป็นฟาร์มของเพิ่นค่ะเพิ่นเฮ็ด
สารเป็นไงคุณเนาะอย่ายิงไปบ้าน
โอ้นี่หมากกัน หมากกระท่อนบ่หรือหมากอย่างน้อเนี่ยเขาเอิ้น หมากลูกท่อ นี่หมากลูกท่อ สวนเพิ่น ต้นหมากลูกท่อก็มี นี่หมากทับทิม มาเยี่ยมสวนเพิ่นค่ะมาเยี่ยมสระปลาเพิ่นยังค่ะยัง
มันยังไงแค่มากนะ
บ่ใหญ่
นี่มันยังไงแค่นะ
จ้า
อยากได้แค่
แถวท่านี้ก็เป็นโซนหมักละมุดค่ะ ละมุดกระดก สระปลาเพิ่นเลี้ยงไว้จำหน่าย เพิ่นได้รับรางวัลพระราชทานเด้อค่ะนี่เพิ่นเป็นเกษตรกรดีเด่น นี่หมักละมุด ยังบ่สุกหรอกค่ะหมักละมุดดกค่ะดกดก พาน้องเบ้นมาซื้อพันธุ์ปลาไปปล่อยอยู่สระเฮ็ดกระชังไว้ ก็เลยย่างรอบๆสวนเบิ่ง สวนเพิ่นขุดบ่อปลา
หยิบหมากลงมาเร็ว
เอาลองเบิ่งดูมีหน่วยสุกบ่
บ่มีเลย
แม่นบ่นี่ต้นละมุดเต็มเลยค่ะดกกระดก
จ้ามีมาดกใช่ไหม ขายได้หลาย
ดกดกตาดก ละมุด ไปเบิ่งเขาเอาปลาพันปลามานี่ ละมุดเต็มเลยละมุดดก ผลหมากรากไม้เต็มเลย
ขายเองเนาะ
เออได้ขาย
ขายได้หลาย
โอ้โหกินบ่ทันแล้วถ้าเพิ่นบ่ขาย
คุณม่วงคือขาย
สระเบิ่งดอก20สระเป็นใบประกาศจากกรมประมงค่ะ ของนายเรืองศักดิ์ทองมูลผู้ดำเนินกิจการตั้งฟาร์ม นี่ค่ะอยู่บ้านกุดจอกอำเภอโนนสะอาด บ้านกุดจอกตำบลโนนสะอาดอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอันนี้เป็นใบที่กรมประมงเพิ่นเอาออก ให้เป็นใบรับรองค่ะในการปฏิบัติงานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี สำหรับผลิตสัตว์น้ำ GAP ของนายเรืองศักดิ์ทองมูล นี่ค่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าพันธุ์ปลาที่เพิ่นเพาะไว้น้องเบนมาซื้อกับพี่อ้อนพี่เรืองศักดิ์กำลังตักพันธุ์ปลา
เอาว่าเอาเวลา
เอา
ไม่ใช่เลย
แล้วบ่หลายสั้นเราไปตักมา
หืม
แล้วบริษัทไว้
ไว้ขึ้นมาหลาย
โอเคเอา
อันนี้เป็นบ่อพัก
ไม่ได้จ้อยแล้ว
ป้าดมีเฮ็ดนาพร้อมแล้วนาปังที่ค่ะทั้งฝากไปนะเห็นบ่
ไม่ใส่สามถุง
จ้า
อ๋อนี่จ้ะเจ้าของ
ประมาณ 3 ถุง
ละมุดบ่ได้พ่นยาแค่นี้มันไม่ได้กินนะก็เลย
อ๋อเมียนอยู่สะออนค่ะมันโดกหลายละมุดกระโดกบอกให้น้องเบ้นเฮ็ดแบบนี้เบ้น
มาพ่นยามาพ่น
หาละมุดเนาะปลูก
เออโดกโดกโดกนี่เจ้าขอ
ละมุดกับลำไย ปลูกลำไยจะลงผักหวาน
งสวน
เดี๋ยวละมุดกับลำไย
โครงการนะ ผู้ใดเทศให้คะ
เติมออกซิเจน
เองก็ค่ะ
เดี๋ยวเอาไปปล่อย
แค่กินเละเลยไปลงกระทงนาไหล ทำร้ายผักอีเข็มนี่เข็มจีด้าเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ด
เติมออกซิเจนเขาจะไปฮอดของเขาปล่อย
อย่าลืมนะทุกวันรักนกกัน ย่าผักกันข้างหน้า
บ้านได้พอ
เฮ็ดกันสองคนเท่านี้สิเนี่ย
เอาของยายเจี๊ยบนั่นละ
ทำแล้ว
ของยายเข็มมัน
จังไหนปฏิบัติไว้
ไปโรงเรียนตอนมันหยุดมันจะได้เฮ็ดต่ออยู่
แปดถุงสิ
เฮ็ดเบิดมือเลยบ่เนี่ย มีเวลาพักบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
มันไงบ่ทัน
ถ้าลูกป่าซ้ำนี่เห็นมือละสองรอบสิพ่อ อันนี้ต้องให้อาหารกบก่อนบ่เนี่ย
บ่
เอาหันปลาดุกนั้น
ปลาดุกเนาะ พอดีอยู่บ้านมีปลาดุก
กินรถ
อาหารเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นให้มื้อละสองรอบจ้ะ
ที่เอาหัวหันปลาดุกมาให้นี่ก็ได้
มือสองรอบเช้าบ่าย
อืม
เว้นเช้ากับดึก หลังเลิกงาน ก่อนทำงานกับหลังเลิกงาน
เอาแต่ตะเพียนติแต่ปลานิ้นติ
เปลี่ยนแต่บัดนี้
เอาแต่ปลานินจ้า
เอาแต่ปลานิล
ปลาขาวซอยปลาตะเพียน
บ่จ้ามีแล้ว
มีแล้วก็ต้องเอาเสียเงิน
จ้า
ไปหากินทั่ว
ต่อไก่กิน
โอ
ที่ทั่วแดนแล้วทั้งไก่กินยังกินไก่ก็กินปลาพร้อมแล้ว
้ โอ้โอ้โอ้
เฮ็ดหัวอาหารเธอบ่เว้นที่ว่านลง
ป้องป้อง
น้ำบัตรกันน้ำเด้อหานั่น
ไปเนาะ
จ้า
ก็ได้
กันให้มันเข้าฟังให้มันอยู่ตรงจุดเดียว
เออเปิ้ลกันมันอยู่จุดเดียว
แม่นอยู่
กินจนหมดเลย
เมียนแต่ว่ามันอยู่ในกระชังมันแกะยังเนาะเนี่ย
มันเข้าฟัง
เออท่านั้นก็ช้างบ่เป็นหยัง
โอ้
เอาแบบเยอะอ้อยย้อน
บ่
เฮ้ย
แล้วก็ไว้น้ำย้อนจ้ะ
เอ้า
อย่างเดียว
โอ้บันนอกไปแกะยังไปแกะยัง
เอาน้ำบัตรละ
เก็บงู
น่ะแกะยังน่ะ
ไผ่กิมซุงค่ะกิมซุงได้กินตลอดถ้าหดน้ำมันน่ะมันสิซุ่มได้กินตลอด ค่ะแต่เพิ่นว่าเพิ่นได้กิน ตลอดปีโอ้น้ำหดซุ่มไผ่กิมซุง
พ่อแม่ก็ได้จุดขอดค่ะ
ยังว่าหาพี่อ้อนซื้อแล้วคนขึ้นรถแล้วเอาที่เอาไปปล่อย เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไม่ใช่ไปปล่อยเอาไปเลี้ยงในกระชังเอาไปเลี้ยงในกระชัง
หกเลยสอง
ซื้อ8 ถุงมันบ่
จ้า
8 ถุง ถุงละ
จบฟาร์ม
ถุงละ100มันบ่ถุงละ 100
ปลา
ไม่ค่อยได้ตัวมันอย่างนี้
มีระดาสามตะเพียน
ได้บ่คิดว่าได้บ่ ได้อยู่มั้งเนาะเนี่ยได้อยู่
ยี่สก นวลจันทร์ปลาในปลาจีนปลาดุกค่ะ
<laughs> ปลาดุกขากัน
ปลาจีน เรื่องก็ว่าซื้อปลาจีนค่ะ
รุ่นเดิมเป็นตัวใหญ่ น้ำแห้งยังว่าล้ออัน
มันบ่ตกใจแล้วว่าเนาะ
เราก็ปล่อยน้ำเพิ่นปล่อยติ
เพิ่นนั่น
เป็นไงครับ
ตัดอ้อยว่าทันได้แล้วแล้วเพิ่นบ่ทันได้ให้สูบโอ้
จ้า อ๋อมันเกี่ยวหยังกับอ้อยตัดสูบน้ำมา
มันน้ำของ
เพิ่นต้องใส่น้ำอยู่หรือ
อ้อยเพิ่นดูแม่นโอ้
มันสิหัวใส่อ้อยเพิ่นอันหน้าอันผักกระเดาอัน
อ้อยเพิ่นหัวใส่อ้อย
เจ้าของค่ะเจ้าของฟาร์ม
นี้มันผักกระเดาหวานบ่เจ้าซื้อมาแต่ใส่หือ
บ่หวาน
ผักกระเดาพันถวาย
ผม เตี๋ยจ้าโอ้ยถวาย
สามฤดูนั่นบ่พ่อ
ถวายติ
ครับ นับเที่ยวบ่ได้แต่ว่ามันตายหมด
เออแต่ว่าใบนี่งามงามงามสิล่ะ
บัดนี้ก็เลยพอดีต้นนึงมันเกิดอยู่นี่พอดี
อ๋อ
มันบ่
ก็เลยเอามาทาบใส่ต้นเดิมมันต้นที่มันเกิดเองอ่ะ
มันบ่ขมติเบ้น
มันก็ขมอยู่แต่มันก็ซื้อผักกระเดานะมัน
ขมน้อย
ขมน้อยๆอ่ะชิม
เป็นมาตลอดอ่ะเป็นจุด
รู้
ชิมชิม
เอ๊ะมันกินมาแต่โดนละ
ดีเลยล่ะ รู้ดีเลยล่ะ
กินมาแต่โดนละ
อืมชิม
รู้ดีเลยล่ะ
มันก็เฮ็ดบ่ทันได้
ถวายอันนี้เอิ้นนะ
เฮ้ย
อืม
นี่ปีเดียวนั่นไงก็ได้
ขมนิดๆ
กระเดาถวาย
ขายเนาะ
ขมนิดๆมีรสชาติขมนิด
โอ้ดีเลยล่ะ
แต่ว่า
ปีกายนี่ดกดก
เฮ็ด
ๆหวานมะขามยักษ์
ปีนี้บ่ติดเท่าไหร่เนาะของฉันก็บ่ติดเท่าไหร่
ปีแล้วเนี่ย
มะขามยักษ์
เป็นบักขามธรรมดาของฉันนะ
เนาะผู้ด่านหน่วยบักใหญ่เลย
เพิ่นเอาไปขายรู้จังเลยเจ้าบักขามยักษ์นะ
ก็มักหาแนวปลูกหมากไม้แปลกๆ
คือว่า
มันก็เป็นน้อยอ่ะ
นี่แหละมาปลูก
มันมักเป็นตัวมันเขาซื้อมาเนี่ยส่วนมาก
บ่อันประมาณโลละ 40 บาท
มะขามยักษ์ค่ะโอ้ในสวนเกษตรของเรานี่มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ยักษ์ มันพันแท้บ่พันแท้เขาบ่รู้จักมัน
ของพี่เรืองศักดิ์
มันเที่ยวมาแล้วปลูกหลายๆต้นนี่บางต้นก็เป็นบางต้นก็บ่เป็น
พี่เรืองศักดิ์ฟาร์มพี่เรืองศักดิ์ฟาร์มปลาบ้านกุดจอกนะคะตำบลโคกสะอาด
ก็เลยว่า ไป
ใจนี่ละดก
อันนี้มะขามปลาหมึกเนี่ย ขามยักษ์
ขามยักษ์ละเบ้น <laughs> พันยักษ์เลยเขาเอิ้นว่าพันยักษ์นะป่ะง่ายๆง่ายๆแมนโอพันพระอาทิตย์อ๋อ
พันพระอาทิตย์นะท่านว่า
ไม่บอก
ปีกายนี่ดก
ปีกายเนี่ยโอ้ยหน่อย
มีประโยชน์
ส้มติพ่อส้มติ
แต้ม
ส้ม
สมลูกเดียว
ตกหลาย
โอ้ที่เขาอันเฮ็ดมันบักขามแช่อิ่ม
ใช่
นี่เป็นวิธีให้อาหารปลาของเพิ่นนะคะเพราะว่าถ้าเอาวานมันสิเข้าตะฟังเบิด นานโอ้โหเป็นปุ่มๆเลย ปลาเพิ่นกำลังกินปลาตัวน้อยๆปลาก็ตัวน้อยอยู่ค่ะ นี่สงสัยเป็นปลาขาวเนาะค่ะขาวตะเพียน วิธีให้อาหารปลาของเพิ่นโอ้โหเป็นปุ่มเลย นี่เป็นภูมิปัญญาเนาะค่ะภูมิปัญญาวิธีการให้อาหารปลา อ๋อก้อนนี้แสดงว่าปลายังบ่ได้มากิน กินแต่ก้อนนั่น โอ้ปลาอยู่กลางสระยังเต็มอยู่ เดี๋ยวเจอกันที่ไปปล่อยสระเอาปลาไปปล่อยสระนั้นน้องเบนเนาะค่ะไปปล่อยนี่ก็เป็นปลานิลตอนคือกันแม่นบ่
จ้ะ
ปลานิลตอนซื้อมานี่ตัวละ3 บาท อันที่เราเอามามื้อนี้ตัวละบาท บ่ปลานิลตอนเป็นตัวน้อยตัวน้อย
น้อย น้อยวะ นี่ไงเราได้
นี่ผักอันนี้ลายโพดเนี่ย
เอาออก
บ่แยกหรือบ่แยกเนาะ
เอาออกใส่ทุ่ง
เอ้า เธอก็ซื้อมาเพื่อหลายแท้ซั่นน่ะ ก็ซื้อมาเพื่อหลายแท้ซั่นนะ
เอ้าเพิ่นเห็นลงเป็นพันพอ
โอ้กระชังเนี่ย
กระชังนึงอ่ะ
อ๋อ มันสิใส่อันเดียวเลยแม่นบ่
ว่าสิ
ไปแกะปลาจะปล่อยปลา
เอาออกเพิ่นเลี้ยงเพิ่นฮอดบ่ใส่หยังกู
ห้ากอยู่หมดแล้วเนาะว่าโอ้ห้ากลงจับเต็มไว้ได้กินห้ากดีได้วะ บัดเอาปล่อยออกไปพุ่นคือตายวะ
ยังว่าคันอยู่ในกระชังน่ะขึ้นดีดี
ว่า
3 เดือน
เดือน
3 เดือน
สงกรานต์พอดี
เออ
กะเลี้ยงใส่สงกรานต์นี่
3เดือน แล้วอีกกระชังนี่สั่งเขาแล้วติอีก2อันที่เหลือนะ
บ่ทันได้สั่งดอก
อ๋ออันที่ของเก่าเราได้ไปไส
อยู่พุ่นนั่นเลยถ้าลงปลาเข็ง
อ๋อ
ท่านในล่าง
อืม
มื้อแลงแขกว่าสิลงสิว่าสิมาเฮ็ด
เขาสั่งซื้อเขาแล้วติบัดเนี่ยกระชังอะ
สองอันนี้บ่ทันได้สั่งดอกว่าสงกรานต์แล้วค่อยสิสั่ง
อืม
โอ้ปีใหม่
ปีใหม่จั่งสิสั่ง
ใหม่
อ๋อ ดึงขึ้นเลยซั้นนะ
ดึงเลยปู
เออเออซั้นน่ะ ดึงขึ้นเลยแล้วก็
เอาลงน้ำแล้วก็ยกดากมันขึ้นเด้แค่เดียว จุ่มลงน้ำแล้วก็ยกดาก
อันนี้ดัก
อืมไปแล้ว
ตัวนี้เหนียวแล้ว
3 เดือนมันก็มาไกล <chuckles> เดี๋ยวมันก็ฟื้นเดี๋ยวมันก็ฟื้น
มื้อแรกงดให้อาหาร
วันแรกงดอาหาร
เขามาเกี่ยมาเศร้านี่หรอ
กระชังนี่ปล่อย 800 ตัวค่ะ
โอ้แยกมาแล้ว
เลี้ยงเราเกี่ยมบ่เนี่ย
ซื้อ 800ตัว120มื้อ4 เดือนเบิ่งเขาสิมาเบิ่งว่ามันสิตัวน้อยตัวใหญ่คันตัวบ่ใหญ่เราก็เบิ่งดูแลต่อไปอีก ปลานิลตอนค่ะซื้อปลานิลตอนมาเลี้ยงในกระชัง ทางฝั่งนั้นเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วอันนี้ตัวน้อย รอเบิ่งผล
โอ้ยตัวนี้มัน ไปมิ้นเบิดเลยเนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่
อันนี้มันไม่เต้นนะคะ
กระชัง กระชังนั้น800ตัวกระชังนี่300ตัวมันคนละรุ่นกันอันนี้รุ่นซื้อมาแล้วราคา ตัวละ3 บาท ตัวละ3 บาทนั่นตัวละบาท ไปบัดนี้ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยไปเบิ่งเขาขุด เฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาอีก